สวัสดีค่ะ แม่น้องนีน่าสาวสุรินทร์พาทัวร์เด้อค่ะ พาเพลินค่ะบ่แม่นพาทัวร์ <laughs> มื้อนี้ก็มาฝากช่องทาง YouTube เด้อค่ะ ช่องใหม่เด้อค่ะชื่อว่าน้องแม่น้องนีน่าสาวสุรินทร์พาเพลินเด้อค่ะจั่งใดก็ฝากย่าอีย่าอ้ายกดไลค์กดแชร์ค่ะ กะมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะกะสิเฮ็ดกับข้าวกะคลิปกะทั่วไปค่ะบ่ได้มีหยังเป็นพิเศษกะกะสิทำคลิปแบบชีวิตประจำวันนะคะ ช่วงอ่าเวลาว่างก็อยากทำคลิปลง YouTube นะคะจั่งใดก็ฝากพี่น้องอ่าย่าเอื้อยย่าอ้ายฝากติดตามช่องใหม่เด้อค่ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อค่ะ เช้านี้มื้อนี้สิทอดอ่าปีกไก่กับนึ่งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็สิเฮ็ดน้ำพริกเอ่อน้ำพริกปูนำค่ะ กำลังนึ่งข้าวเหนียวเด้อยามเช้าอเมริกาค่ะ ตอนนี้ มาเบิ่งเด้อค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะ
วันนี้ไม่ทำอะไรคะคุณแม่
เอ่อ well วันนี้แม่ก็จะทอดไก่นะคะ วันนี้
ทอดไก่มาดูซิไก่
อาหารเช้าของเรา อาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะก็สิมักไก่เนี่ยนะคะเว้าลาวเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
ก็สิมักไก่อะค่ะมักไก่ให้พ่อบ้านแล้วก็ให้ลูกสาวนะคะก็สิมีเอ่อหมักรสดีเอ่อใส่รสดีซอสน้ำตาลนะคะ
เราด้วย
อาหารเช้าของเฮาท่านได้กินข้าวเช้ากันเลยน้ำมันร้อนยังเนาะบัดนี้ หิวข้าวไหมคะลูกสายแล้วเลยไม่ได้กินข้าวกันเลยเนี่ย
หิวข้าวอยากกินไก่
หิวไหม สายแล้ววันนี้จะเที่ยงแล้วไม่รู้จะเรียกข้าวเช้าหรือเรียกข้าวเที่ยงดีเนี่ยก็รอข้าวหุงข้าวอยู่วันนี้ตื่นสายกัน
อิ่มใจค่ะ
วันนี้ตื่นสาย น้องนีน่าก็ตื่นสายเหมือนกันนั่นแหละดูรอน้ำมันเดือดก่อนนะเนี่ยค่อยใส่ไก่ลงไปเดี๋ยวจะเอาหม้อมาใส่ไก่เวลาทอดเสร็จจะได้สะเด็ดน้ำเอ้ยสะเด็ดน้ำมัน
จะเน็ตน้ำมันนิดนึงข้าวเหนียวอยู่นะคะ
โอ้ย มื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงาน อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านวันหยุดก็พักผ่อนนะคะมื้ออื่นก็สิได้เฮ็ดงานแต่เช้าอีก เข้างานก็แปดโมงเช้าเมื่อยหลายค่ะแต่สิเฮ็ดกับข้าวกับวันเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะค่ะร้อนแล้วมั้งน้ำมันนะพ่อบ้านกับลูกสาวก็หิวข้าวกันล่ะ ตื่นสายค่ะมื้อนี้ ตื่นสาย โอ้ยยังไม่ร้อนเลย ใส่ไปก่อนชิ้นหนึ่งยังไม่ร้อนเลยเนี่ย
ยังไม่ร้อน
น้ำมันก็ยังบ่ฮ้อนเลยค่ะ แม่ครัวก็ใจฮ้อนหิวข้าวกันหลาย สิเที่ยงแล้วเนาะทันได้กินข้าว ปกติเราสิเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิกินข้าวเช้าสวยแหน่ ก็สิละประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วล่ะค่ะ ก็สิกินขนมปังกาแฟยามเช้าเนาะ ก็สิได้กินข้าวกันล่ะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปนะมันฮ้อนก่อนสิโทรอันเดี๋ยวสิอัน เอาไก่ลงทอด เดี๋ยวติดตามกันต่อไปเด้อจ้าเด้อ เอาค่ะน้ำมันฮ้อนแล้วเด้อค่ะก็สิเอาไก่ลงเลยแล้วบัดนี้ สิเอาไก่ลงทอดเด้อค่ะ
โอ้
น้ำมันร้อนแล้วจะได้กินข้าวกันละก็ต้องรอข้าวเหนียวอีก ใส่น้ำ
ท้องร้องแล้วเนี่ย
โอเคค่ะลูก
หิวข้าว ไหนสิ
น้ำมันเริ่มร้อนละ ไก่กะเหลืองแล้วเด้อค่ะเบิ่งในไก่นี่น่าดูลูกไก่เนี่ย
โอ้
เหลืองสวยงาม
น่ากินมาก
เหลืองสวยงามน่ากินค่ะ
หิวจังเลยเนี่ย
I know I'm hungry.
Is the rice ready? ข้าวเหนียว
Yeah แม่คิดว่าข้าวเหนียวคงคงใกล้แล้วล่ะลูก คงใกล้แล้วล่ะเนาะ
ข้าวเหนียว
ไก่ก็ใกล้ละจะได้กินข้าวกันละ
หิวข้าว
วันนี้ตื่นสายกัน
เที่ยง
ไปบ้านก็ลูกสาวหิวข้าวเด้อค่ะ เอาล่ะมาติดตามกันเด้อค่ะ ไปทอดให้แล้วก่อน หรืออีกทอดอีกกระทะนึงก็สิแล้วแล้วค่ะเนี่ย มาละค่ะกับข้าวเฮากะแล้วละเด้อค่ะกะสิมี มีน้ำพริกปูมื้อนี้ค่ะแล้วก็ไก่ทอดเนาะมื้อนี้ก็สินั่งกินกับข้าวกับ น้องนีน่าเด้อค่ะ ลูกสาวสุดสวยก็สิมีผักก็สิมีกะเอ่อ มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะอันอันผักเสียนนะคะ แล้วก็อันนี้อิหยังเนาะอัน จ้าเขาเอิ้นว่าหยังเนาะบัดทีอันลูกผักแมวแม่นบ่เนาะ อันผักเหลืองๆนี่อัน จ้าก็บ่รู้ว่าเอิ้นอิหยังเด้อค่ะบัดทีนี้ก็ลืมแล้วเวลาสิเว้าก็ลืมแล้วเด้อบัดนี้ อันไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าว่าเขาเอิ้นว่าดอกอิหยังเนี่ยๆๆนี่ล่ะจ้ะเนี่ย ดอกอิหยังเนาะบัดนี้ อันนี้ค่ะ อัน อัน ปูนา ปูนาค่ะ อันน้ำพริกปูนาเด้อค่ะตำใส่บักกอกเนาะเบิ่งใน YouTube เด้อล่ะจ้ะก็ก๊อบปี้เข้ามาอีกเทื่อนึงก็นี่ล่ะค่ะกับบักเขือ แล้วก็อ่าอิหยังเนี่ยนะอันสตอค่ะ ก็เสร็จแล้วกินข้าวกันเด้อค่ะเนี่ยก็กระติบข้าวเหนียวก็สิลงมือกินแล้วเด้อบัดเทอนี้ค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อยายอียาอ้ายก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มาเด้อกินข้าวค่ะ น้ำพริกปู ใส่เอ่อบักกอกน้ำเอ้อบ่แม่นบักแง่ก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นบักหยังบักกอกนั่นล่ะค่ะ กินข้าวด้วยกันเด้อค่ะแซ่บแซ่บ
อืม
อร่อยไหมคะลูก
โอ้น่ากินมาก ร้อนอ่ะ
เป่าให้มันเย็นก่อนค่อยกินข้าว กินผักด้วยนะน่ะ
No vegetable, no thank you.
มันต้องกินผักด้วยลูกอืม
กินแต่ไก่
อันนี้อร่อยนะเนี่ยนะเขาเรียกว่าลูกอะไรนะผักแมวแมนบ่จ้ะหน่วยผักแมวมาเนี่ยเนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยแซ่บเด้อค่ะ นึกไม่ออกเหมือนกันน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Can I touch it?
ลองชิมดูแม่จำได้ว่า
Isn't it like flour?
แม่ไม่รู้อ่ะมันเหมือนอ่าแม่จำได้สมัยที่อยู่อ่าที่เมืองไทยอ่ะเขาจะมาทอดกับอ่าไข่แล้วกินกับน้ำพริกกะปิ
อืม
อืมอร่อยอยู่อืมครั้งแรกนะที่ครั้งที่ที่เคยกินอ่ะลูกผักแมว
อืม
อร่อยมากชิมดิลอง
Okay.
You can try ลูกสาวบันนี้ย่านผักเด้อค่ะ
อืม
ไปเสียไปเป็นลูกสะใภ้ก็กินหลายๆเด้อผักบ่กิน
<laughs> Stop. You know what this reminds me of? It reminds me of um pear.
ลูกแพรเหรอ
Yeah.
อืม
Yeah.
maybe
But but you know you you เอามันไป um ไปต้มก่อนอ่ะ
อืมอุ๊ยน้ำพริกปูเนี่ยอร่อยอยากทำให้ยายกินมากเลยอะ
อืม
อืม
แอปเปิ้ล
อยากทำให้แอปเปิลกินมากเลยเดี๋ยวกลับบ้านมีโอกาสกลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่เนาะจะไปทำกับข้าวให้ยายพี่แอนกิน
ปีหน้า
โอ้ยไม่รู้ว่าจะได้กลับหรือเปล่าแต่วัคซีนมาแล้วนะ
In America, yeah.
อืมวัคซีนอ่าอืมโควิด สิบเก้า มาแล้วจ้ะมาถึงอเมริกาบางว่านแล้วจ้ะ แต่หมู่สายทำงาน healthcare ก็บ่ฮู้จักมื้อใดสิได้เด้อค่ะ ที่รับวัคซีนสงสัยก็สิให้คนไข้ก่อนล่ะค่ะ เราถึงสิได้ทีหลัง
หืม นี่คิดว่าเขา I think they're gonna give to um definitely the old older people
อือฮึให้คนแก่ก่อน
first, and then
แล้วคนป่วย ให้คนแก่แล้วคนป่วย
I think
แล้วก็อืม
I think they have to give it to you guys because you guys are the front the frontliners. You guys deal with like all that stuff. And then it's gonna be people who I think I think people who worked in like merchandise stores like Walmart, Target, super um supermarkets and stuff like that
อือฮึ
because we have to um deal with people a lot. And then I think it will be just the regular people who, you know.
โอเค I think maybe next month, yeah.
That's what I think.
สงสัยเดือนหน้าละจ้ะสิได้รับ สงสัยเดือนหน้าละจ้ะหมู่สายหมู่อ่าเฮ็ดงาน healthcare ประมาณนี้สิ nursing home healthcare อันอัน care home home care sorry home care ค่ะก็สิเป็นบ่แน่ใจเด้อจ้ะบ่แน่ใจ แต่ข่าวว่าจั่งซั้นเอามาละค่ะมากินข้าวคิดฮอดบ้านหลายหลายอยากกลับบ้าน ถ้าแต่เมืองไทยสิเปิดนั่นล่ะสิเปิดประเทศนั่นล่ะค่ะถึงจะได้กลับเนาะจักมื้อใดดอกค่ะเนี่ยนี่น่าอยู่ลองกินน้ำพริกปูเดี๋ยวครั้งแรกในการทำอืม My God
น่ากินมากเลย
อร่อยอร่อยคือกินไก่ทอดอร่อยนะ
อือฮึ
หรือว่าเราหิวเนี่ย กินข้าวสวยกันมื้อนี้ปกติอันสิกินเช้ากว่านี้จ้ะมื้อนี้ตื่นสายกินข้าวสวย กินผักน้ำเนี่ย
อืม
อร่อย อืมครั้งแรกในการกิน ลูกผักแมวแซ่บแซ่บลองซื้อมากินเด้อค่ะ ลวกกินกับป่นแซ่บแซ่บปูนี่ก็บ่ได้ขุดมาเด้อค่ะเนี่ยเห็นบ่ค่ะ ก็บ่ได้ขุดมาเด้อค่ะ ไปขุดอยู่ตลาดฮ่องกงมาร์เก็ตค่ะ <laughs> ขุดง่ายง่ายไปถึงซองแข่งกะหยิบมาเลยแพ็คหนึ่งไปถึงสองนาทีค่ะ แต่มันก็แซ่บนะ อร่อยอยู่
อืม
อืมกินเยอะๆค่ะลูกกินข้าวเยอะ
อืมยายกินหมดแล้ว
ๆอืม
ยายกินหมดแล้วไก่อะ
อืม
หิวใช่ไหม
พ่อบ้านก็กินแล้วเด้อข้าวต้องเซ็นเจ้าที่เจ้าทางก่อนค่ะเซ็นเจ้าบ้านก่อนถึงสิแม่บ้านถึงสิได้กินได้ มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะแซ่บแซ่บเด้อข้าวเที่ยงข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยงอเมริกา ตอนนี้ก็เวลา อื ม
I think it's like two o'clock, three o'clock.
อือฮึประมาณนั้นนะคะบ่ายโมงบ่ายสองค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะข้าวเช้าเป็นข้าวแลงข้าวเที่ยงบ่ผิดค่ะข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงบ่แม่นไดเอตเด้อค่ะ ตื่นสวยมื้อนี้ตื่นสวย เอาจั่งใดก็อืมขอตัวกินข้าวก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากคลิปอ่าฝากกดไลก์กดแชร์กดอ่า Subscribe ให้แหน่อ่าน้องใหม่ค่ะ ฝากน้องใหม่นำแหน่เด้อค่ะ อันน้องนีน่าแม่น้องนีน่าสาวสุรินทร์พาเพลินเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดอันโอกาสหน้าสิเฮ็ดคลิปใหม่กะจั่งซี้ล่ะค่ะ คลิปกะ วิถีชีวิตแต่ละมื้อนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ